สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ทั้งวันนะครับ เหลาว่าวได้สองตัวครับ เมตร ยี่สิบ หนึ่งตัว ปีกหนึ่งคู่ ขาก็หนึ่งคู่ อก หนึ่งชิ้น จุฬาเหินฟ้าครับผม เมตรยี่สิบ รอมัดโครงครับ ตัวที่สองครับ จุฬาเหินฟ้า เมตรสามสิบ ประกอบด้วย ขาเอียวหนึ่งคู่ ขาเอียวหนึ่งคู่ ปีก หนึ่งคู่ อก หนึ่งชิ้น คันสโน หนึ่งอัน ครับผม รอมัดโครง แล้วก็ติดผ้าร่มนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ